สิบคำร้อยความหมาย สายฝนโปรยปรายลงมาอย่างไม่ขาดสายเหมือนกับความคิดที่วงเวียนอยู่ในหัวของปามวันนี้เป็นวันสำคัญวันที่เธอจะสารภาพรักกับภูผาเพื่อนสนิทที่แอบรักมานาน แต่จะพูดอย่างไรให้เขาไม่ตกใจให้เขาใจอ่อนให้เขาตอบตกลง ปามนั่งอยู่บนม้านั่งไม้เก่าๆในสวนสาธารณะมือสั่นระริกเธอลองซ้อมคำพูดในใจแต่ก็ยังไม่มั่นใจจู่ๆเสียงหวานๆของเพื่อนสาวพลอย ก็ดังขึ้น คิดอะไรอยู่จ๊ะ น่าเครียดเชียว ปามเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พลอยฟังพลอยหัวเราะชอบใจแล้วก็หยิบสมุดเล่มเล็กๆออกมา นี่ไง ของวิเศษ เคล็ดลับการเอาชนะใจหนุ่มๆ ในสมุดนั้นเขียนรายการ วลีเด็ดที่ผู้หญิงชอบใช้ สิบคำพร้อมตัวอย่างการนำไปใช้ ปามอ่านอย่างตั้งใจสิบคำนั้นคือ หนึ่ง คิดถึงจังเลย สอง น่ารักจัง สาม เก่งจังเลยนะคะ สี่ ฉันไว้ใจเธอเสมอ ห้า ขอโทษนะ หก ขอบคุณนะคะ เจ็ด ฉันทำเองได้ แปด ฉันชอบตรงนี้ของเธอจัง เก้า เราไปด้วยกันเถอะ สิบ ฉันรักเธอ พลอยแนะนำให้ปาใช้คำเหล่านี้แต่ต้องใช้ให้ถูกจังหวะถูกสถานการณ์ไม่ใช่ใช้พร่ำเพรื่อ เย็นวันนั้นปามไปหาภูผาเธอใช้ คิดถึงจังเลย น่ารักจัง และเก่งจังเลยนะคะ อย่างเหมาะสมระหว่างที่ช่วยภูผาซ่อมจักรยานจากนั้นเธอใช้ ฉันไว้ใจเธอเสมอ เมื่อภูผาขอความช่วยเหลือในการตัดสินใจเรื่องงาน เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมปามใช้คำสุดท้าย ฉันรักเธอ ด้วยน้ำเสียงที่จริงใจและแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความรัก ภูผาอึ้งไปเล็กน้อยก่อนจะยิ้มกว้างแล้วตอบรับความรักของปาล์ม ฝนหยุดตกแล้วท้องฟ้าเปิดโล่งแสงแดดอ่อนๆส่องลงมา เหมือนเป็นการอวยพรให้ความรักของปาล์มและภูผา เบ่งบานอย่างสวยงามสิบคำร้อยความหมายได้สร้างปาฏิหาริย์ขึ้นจริงๆ ข้อคิดวลีต่างๆเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องมือสิ่งสำคัญคือความจริงใจและความเข้าใจซึ่งกันและกันมากกว่า